จังหวัดตรังพร้อมเสนอสินค้าเด่นที่มีศักยภาพ Trang Signature สู่เวทีการตลาดระดับโลก ภายในงานแสดงสินค้าอาหาร THAIFEX ANUGA ASIA สองพันยี่สิบห้า มีผู้ประกอบการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ สินค้าอัตลักษณ์ สินค้านวัตกรรมจังหวัดตรัง เข้าร่วมกว่า สิบ ราย พร้อมเชื่อมโยงวัตถุดิบสินค้าตรัง ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสู่ตลาดโลก สินค้าที่นำมาจัดแสดง อาทิ สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ พริกไทยตรังพันปะเหลียน รสชาติเผ็ดร้อน กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ วัตถุดิบสูตรลับ ผลักดันครัวไทย สู่ครัวโลก น้ำจิ้มติ่มซำสูตรกำเจืองและกวางตุ้ง หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดครบรส ทำมาจากมันเทศ นอกจากนี้ยังมีซอสติ่มซำกำเจียงตรัง ซอสพริกไทยตรัง ทานคู่กับอาหารหลากหลายเมนูขึ้นชื่อของตรัง เป็นน้ำจิ้มเอกลักษณ์ประจำถิ่น ที่มีเฉพาะจังหวัดตรังเท่านั้น ผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งปรุงรสจากกุ้ง หมูไก่ ปลาผสมไก่ สำหรับทำติ่มซำ ทานเล่น ประกอบอาหาร ซอสหุงข้าวหมกสำเร็จรูป รสชาติเข้มข้น หอมกลิ่นเครื่องเทศ ซาลาเปานึ่งทอดแช่แข็ง ซิกเนเจอร์เนื้อกวางจากฟาร์มเปิดเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ ลูกชิ้นปูซาลาเปาหมูย่างเมืองตรัง พายหมูย่าง ป๊อปคอร์นหลากหลายรสชาติ และเครื่องดื่มที่เกิดจากภูมิปัญญาพื้นบ้านเพิ่มมูลค่าสินค้าในชุมชนตรัง พบสินค้าตรังที่ Trang Signature พาวิเลียน พร้อมชิมชมสาธิตการทำอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นตรัง พบกับไฮไลท์เชฟอุ้มสาธิตการทำอาหารแบบเพลานากัน จังหวัดตรัง โดยสำนักงานพาณิชย์ตรัง ภูมิใจเสนอ สินค้าศักยภาพจังหวัดตรังภายในงาน เพื่อเปิดประสบการณ์ที่มากกว่า งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม สร้างโอกาสในการเจรจาธุรกิจ การส่งออกไปยังต่างประเทศ เพิ่มช่องทางการตลาด อีกทั้งยังเป็นการต่อยอดให้กับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เชฟ นักธุรกิจ ผู้นำเข้าส่งออก ถือเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ พบกับสินค้าตรัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี Hall สิบ โซน Fine food พื้นที่ หนึ่งศูนย์ แอล แอล สี่เจ็ด สนใจเยี่ยมชมบูธสินค้าจังหวัดตรัง นัดหมายเจรจาธุรกิจการค้าล่วงหน้า ลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ จังหวัดตรัง โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรัง ห้ามพลาด